สวัสดีครับทุกท่าน ผมเชื่อว่าพวกเราหลายคน คงเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆกันนะครับ วันก่อนผมไปเดินตลาด ได้ยินบทสนทนาของสองแม่ค้าข้างๆแผงผม เสียงดังพอสมควรทีเดียว แม่ค้าคนแรกบ่นเรื่องลูกค้าที่ต่อราคาแบบไม่เกรงใจ ส่วนอีกคนก็เสริมว่า ลูกค้าสมัยนี้เรื่องมาก จู้จี้จุกจิก พอได้ยินแบบนั้น ผมก็อดคิดถึงเรื่อง สัมมาวาจา หรือการพูดจาชอบไม่ได้ การพูดจานี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ บางทีเราอาจจะเผลอพูดอะไรออกไปโดยไม่ทันคิด แต่คำพูดนั้นกลับไปสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับคนอื่น หรือบางทีก็กลับมาทำร้ายตัวเราเองเสียเอง เหมือนกับที่แม่ค้าสองท่านนั้นบ่นลูกค้าให้กันฟังนั่นแหละครับ ถ้าลูกค้ายืนอยู่ตรงนั้นพอดี เขาจะรู้สึกอย่างไรคำพูดที่ดูเหมือนไม่มีอะไร อาจจะทำให้ลูกค้าเดินหนีไปเลยก็ได้ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาคุยกันเรื่อง สัมมาวาจา หรือการพูดจาที่ถูกต้องดีงามในพระพุทธศาสนา ว่าเราจะนำหลักธรรมนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร เพื่อให้เรามีความสุขกับคำพูดของตัวเอง และทำให้คนรอบข้างมีความสุขกับคำพูดของเราด้วย พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสัมมาวาจาไว้อย่างละเอียดลึกซึ้ง โดยเน้นย้ำถึงองค์ประกอบสำคัญ 4 ประการ ที่เป็นหัวใจของการพูดที่ดี นั่นก็คือ 1. ไม่พูดโกหก มุสาวาทาเวรมณี เรื่องนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ แต่ในชีวิตจริง เราอาจจะเผลอพูดโกหกไปโดยไม่รู้ตัว หรือด้วยเหตุผลต่างๆ นานา เช่น พูดโกหกเพื่อให้ตัวเองดูดี พูดโกหกเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา หรือแม้แต่พูดโกหกด้วยความหวังดี แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร การโกหกก็ยังคงเป็นการโกหกอยู่นั่นเองครับ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ มีชายคนหนึ่งเป็นพ่อค้าขายของในตลาด เขาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ไม่เคยคิดคดโกงใคร วันหนึ่งมีลูกค้ามาซื้อของกับเขา แต่ปรากฏว่าเขาคิดราคาผิดไป ลูกค้าก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร จนลูกค้าจากไปแล้ว เขาก็มานั่งคิดดูอีกที จึงรู้ว่าคิดราคาเกินไป เขาจึงตัดสินใจตามหาลูกค้าคนนั้นจนเจอ เพื่อที่จะคืนเงินส่วนที่คิดเกินไปให้ หลายคนอาจจะมองว่าไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ เพราะลูกค้าก็ไม่ได้รู้ว่าคิดราคาเกินไป แต่สำหรับชายคนนี้ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดครับ การที่เขาไม่พูดโกหก ไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน ก็สะท้อนให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ใจของเขา และสิ่งนี้เองที่ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า และประสบความสำเร็จในอาชีพ การไม่พูดโกหก ไม่ใช่แค่การไม่กล่าวความเท็จเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงการไม่บิดเบือนความจริง การไม่ปกปิดความจริง และการไม่หลอกลวงผู้อื่นด้วย เพราะการโกหกไม่ว่าด้วยเจตนาใด ย่อมส่งผลเสียทั้งต่อตัวผู้พูดและผู้ฟังเสมอครับ 2. ไม่พูดส่อเสียด ปิสุนาวาจาเวรมณี การพูดส่อเสียด คือการพูดที่ยุยงให้คนแตกแยกกัน พูดให้คนเข้าใจผิดกัน หรือพูดให้คนไม่ชอบหน้ากัน คำพูดประเภทนี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อเราไม่พอใจใคร หรืออยากจะให้คนอื่นมองเขาในแง่ร้าย ผมนึกถึงเรื่องของเพื่อนร่วมงานสองคนครับ ทั้งสองคนทำงานในแผนกเดียวกัน แต่ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่ มีคนหนึ่งชอบพูดจาส่อเสียดอีกคนลับหลัง เช่น เขาทำอย่างนั้นเพราะอยากเด่น หรือเขาพูดอย่างนี้เพราะอิจฉาคนอื่น คำพูดเหล่านี้สร้างความขมาดหมางใจระหว่างทั้งสองคนมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น การพูดส่อเสียดเป็นเหมือนยาพิษ ที่ค่อยๆบ่อนทำลายความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือในสังคมทั่วไป เพราะมันสร้างความระแวงสงสัย ความไม่ไว้วางใจ และนำไปสู่ความแตกแยกในที่สุด การที่เราไม่พูดส่อเสียดไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องเก็บงำความรู้สึกไม่พอใจไว้เสมอไปนะครับ หากเรามีความรู้สึกไม่พอใจใคร เราควรจะพูดคุยกับเขาโดยตรงด้วยเหตุผล และด้วยความปรารถนาดี เพื่อหาทางออกร่วมกัน หรือหากไม่สามารถพูดคุยกันได้ ก็ควรที่จะเลือกที่จะนิ่งเฉย ไม่นำเรื่องราวไปบอกเล่าให้ผู้อื่นฟัง ในลักษณะที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความแตกแยกครับ 3. ไม่พูดคำหยาบ ทรุสาวาจาเวรมณี การพูดคำหยาบคือการพูดจาที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบปน หรือพูดจาที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกไม่ดี รู้สึกเจ็บปวดใจ ผมเคยเห็นเหตุการณ์หนึ่งครับ มีวัยรุ่นสองคนทะเลาะกันในที่สาธารณะ ต่างคนต่างก็ใช้คำหยาบด่าทอกันอย่างรุนแรง จนคนรอบข้างที่ได้ยินต้องรีบหลีกหนีไป เพราะไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น คำพูดหยาบคายไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกไม่ดีเท่านั้นนะครับ แต่ยังสะท้อนถึงอารมณ์ของผู้พูดด้วย เมื่อเราพูดคำหยาบ แสดงว่าเรากำลังอยู่ในอารมณ์โกรธ อารมณ์ไม่พอใจ หรืออารมณ์ที่ไม่สงบ และอารมณ์เหล่านี้ก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ทำให้เราไม่มีความสุข การไม่พูดคำหยาบไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานตลอดเวลานะครับ แต่หมายถึงการที่เราสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ และเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมกับสถานการณ์และบุคคล เพื่อให้เกิดความเคารพซึ่งกันและกัน และสร้างบรรยากาศที่ดีในการสนทนา
4. ไม่พูดเพ้อเจ้อ สัมผัปปลาปะเวรมณี การพูดเพ้อเจ้อคือการพูดที่ไร้สาระ พูดไปเรื่อยเปื่อย ไม่มีประโยชน์ ไม่มีความหมาย หรือพูดเรื่องที่ทำให้ผู้อื่นเสียเวลา มีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งครับ มีชายคนหนึ่งชอบเล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองให้ใครต่อใครฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะเจอใครก็จะเล่าเรื่องเดิมๆที่ไม่มีสาระอะไรพิเศษ ทำให้คนรอบข้างเบื่อหน่าย และพยายามหลีกเลี่ยงที่จะสนทนากับเขา การพูดเพ้อเจ้ออาจจะดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันเสียเวลาทั้งของตัวผู้พูดเองและผู้ฟัง ทำให้บทสนทนาไม่มีประสิทธิภาพ และอาจจะทำให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ หรือเป็นคนที่ไม่จริงจังกับชีวิต การไม่พูดเพ้อเจ้อไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องพูดจาที่ซีเรียสจริงจังตลอดเวลานะครับ เราสามารถพูดคุยเรื่องทั่วไป เรื่องสนุกสนุกได้ แต่ควรจะเลือกเรื่องราวที่มีสาระ มีประโยชน์ หรือสร้างความบันเทิงให้กับผู้ฟัง และควรจะคำนึงถึงเวลาและโอกาสที่เหมาะสมด้วยครับ การฝึกฝนสัมมาวาจา การฝึกฝนสัมมาวาจาไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้สำเร็จในชั่วข้ามคืน ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและความตั้งใจจริง สิ่งสำคัญคือ การที่เราต้องตระหนักรู้ในคำพูดของตัวเองอยู่เสมอ ก่อนพูดให้คิด ลองหยุดคิดสักนิด ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปว่าคำพูดของเราจะส่งผลอย่างไรต่อผู้ฟัง จะสร้างประโยชน์หรือโทษ จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือไม่ ฟังให้มากพูดให้น้อย การเป็นผู้ฟังที่ดี จะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์และคู่สนทนาได้มากขึ้น และจะช่วยให้เราเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมได้ดีขึ้น เลือกใช้คำที่สุภาพ พยายามเลือกใช้คำที่สุภาพ ไพเราะ และให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พูดด้วยความจริงใจ คำพูดที่ออกมาจากใจจริง ย่อมมีความน่าเชื่อถือ และส่งผลดีต่อความสัมพันธ์มากกว่าคำพูดที่แกล้งพูด หรือแสแสร้ง ฝึกสติในการพูด เมื่อเรามีสติ เราจะตระหนักรู้ในคำพูดของตัวเอง และสามารถควบคุมคำพูดของตัวเองได้ดีขึ้น ผมอยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายไว้ให้ทุกท่านนะครับว่า คำพูดเป็นดาบสองคม มันสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงาม หรือมันสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้มันอย่างไร มาฝึกฝนสัมมาวาจา เพื่อให้คำพูดของเราเป็นเหมือนดอกไม้ที่หอมหวาน สร้างความสุขให้กับตัวเรา และคนรอบข้างนะครับ ขออนุโมทนาบุญครับ